หน่วยเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋อีกเช่นเคยนะคะ ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้เราจะมาเรียนรู้การพึ่งพาตนเอง เด็กๆสามารถพึ่งพาตนเองโดยการแต่งกายได้ด้วยตนเอง รับประทานอาหาร ดื่มนม ให้หมด ไม่เหลือทิ้งนะคะเด็กๆ การเก็บของเล่นเข้าที่ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ควรเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย การเข้าแถว เด็กๆควรรู้จักเข้าแถว มาก่อนอยู่ข้างหน้า มาช้าอยู่ข้างหลังนะคะ การรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล เด็กๆควรเลือกของที่มีประโยชน์ให้กับตนเองไม่ควรเลือกสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ให้กับตนเอง เช่น น้ำอัดลม ขนม ลูกอมนั่นเองค่ะ ของเหล่านี้ไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมคะเด็กๆ นอกจากเด็กๆจะเลือกสิ่งที่ดีๆให้ตนเองแล้ว การปลูกผักไว้รับประทานเอง ก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะเด็กๆ เพราะว่าเราปลูกผักเองจะปลอดสารพิษไม่มีสารเคมีค่ะ วันนี้หลังการเรียนรู้คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย ถ้าเด็กๆอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ
Vocabulary.
คำศัพท์ภาษาอังกฤษ
Keep. Keep.
เก็บ
Line up. Line up.
เข้าแถว
Food. Food.
อาหาร
Vegetable. Vegetable.
ผัก
กิจกรรมหลังการเรียนรู้วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมการศึกษากันค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาพใดคือการประหยัดอดออมเงิน ภาพที่หนึ่ง เลือกซื้อเสื้อผ้าของใช้มากมาย ภาพที่สอง นำเงินไปหยอดกระปุกออมสิน ภาพที่สาม ใช้จ่ายเงินซื้อของฟุ่มเฟือย ตอบถูกไหมคะเด็กๆ ข้อสอง นำเงินไปหยอดกระปุกออมสินค่ะ ข้อที่สอง ภาพใดคือการประหยัดน้ำ ภาพที่หนึ่ง เทน้ำล้างผัก ภาพที่สอง เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะล้างจาน ภาพที่สาม ปิดน้ำให้สนิทเมื่อไม่ใช้งาน ถูกต้องค่ะ ข้อสาม ปิดน้ำให้สนิทเมื่อไม่ใช้งานนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อสาม ภาพใดคือการประหยัดไฟฟ้า ภาพที่หนึ่ง ปิดไฟเมื่อไม่มีคนอยู่ ภาพที่สอง เปิดทีวีทิ้งไว้ขณะนอนหลับ ภาพที่สาม เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้พร้อมกันหลายๆเครื่อง ตอบภาพที่หนึ่งนั่นเอง ปิดไฟเมื่อไม่มีคนอยู่ค่ะ ข้อที่สี่ ภาพใดคือการพึ่งพาตนเอง ภาพที่หนึ่ง คุณแม่ช่วยแต่งตัว ภาพที่สอง เด็กๆแต่งตัวด้วยตนเอง ภาพที่สาม คุณแม่ช่วยใส่เสื้อ ภาพที่สองนั่นเอง เด็กๆแต่งตัวได้ด้วยตนเอง ข้อที่ห้า ภาพใดคือการรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล ภาพที่หนึ่ง ดื่มน้ำอัดลม ภาพที่สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ภาพที่สาม ทานขนมและลูกอม ถูกต้องค่ะ ตอบภาพที่สองนั่นเอง เด็กๆเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกี่ข้อกันคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกทั้งห้าข้อเลย ครูเก๋ให้ดาวไปเลยค่ะ ห้าดวง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ